คนหล่อเลือกของแม่หน่อยนะครับ ฟังนะ คนหล่อ อันนี้คือป๊อกกี้ชาเขียวนะ อันนี้คือช็อกโกแลต ฟังนะครับ อันนี้คือแอลมอนด์เนี่ยฟังแอลมอนด์ชาเขียว อ้าวแม่อยากได้แอลมอนด์ชาเขียวตัวไหนครับคนหล่อตัวไหนครับ เออเก่งมากๆเลยคนหล่อเก่งจริง อ่ะคนหล่อเลือกของให้แม่หน่อยนะครับอ้าวอันนี้คือวิตามินเร็วแม่อยากกินวิตามินเร็ว อันนี้คืออาหารของชาโคนี่อาหารของชาโค อันนี้คือปลากรอบ เร็ว แม่อยากได้วิตามินเอาวิตามินให้แม่ก่อนครับคนหล่อโอ้ยเก่งมากๆเลยครับเก่งจังเลย อ่ะคนหล่อครับเลือกของให้แม่หน่อยนะครับ นี่อันนี้คือ วุ้นเส้นต้นสน อันนี้คือเต้าหู้ไข่ฟังนะครับคนหล่ออันนี้คือพริกแกงเขียวหวานอ้าวแม่อยากได้เต้าหู้แล้วแม่จะไปต้มจืดตัวไหนครับคนหล่อเอาเต้าหู้ให้แม่หน่อยครับเออเก่งมากๆเลยครับคนหล่อไหนเต้าหู้นะแม่จะไปต้มจืดตัวไหนครับเออเก่งเก่งครับ เลือกของให้แม่หน่อยนะครับ ฟังนะครับคนหล่อ อันนี้คือกุ้ง อันนี้คือหมูแดดเดียว ฟังนะครับคนหล่ออันนี้คือปลากรอบของชาโคนะปลากรอบของชาโค อ่ะแม่จะกินกุ้งเอากุ้งให้แม่ก่อนตัวไหนเอากุ้งนะ ตัวไหนครับชาโครู้จักกุ้งไหมไหน เร็วๆเอากุ้ง จะกินไหมกุ้งน่ะ เร็วแม่อยากกินกุ้งเอากุ้งให้แม่ก่อนตัวไหนครับคนหล่อกุ้งนะ ตัวไหนเออตัวไหนครับเออเก่งมากๆเลยครับคนหล่อ ของให้แม่หน่อยนะครับฟังนะครับ อันนี้คือแว่นตา อันนี้คือกิ๊บหนีบผม อันนี้ที่คาดผมนี่ที่คาดผมนะครับอ้าวแม่จะได้กิ๊บหนีบผมตัวไหนครับเอาให้แม่ก่อนคนหล่อ กิ๊บหนีบผมตัวไหนครับเอากิ๊บตัวไหนครับตัวไหนกิ๊บ เออเก่งมากๆเลยครับเรื่องของแม่หน่อยนะครับคนหล่อฟังนะครับคนหล่อนี่คนหล่ออันนี้คือนมแอลลิน อันนี้คือวิตามินซี อันนี้คือโซดาอ้าว แม่อยากได้นมแอนลินแล้วแม่อยากกินนมแอนลินตัวไหนครับคนหล่อ หล่อไหมนี่ทำไมเก๊กขนาดนั้นนี่ฮะ คนหล่อเอานมแอนลินให้แม่ก่อนครับไหนตัวไหน คนหล่อครับเร็วเร็ว เร็ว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  เอานมแอนลินให้แม่ก่อนเร็วๆตัวไหนนมแอนลินเร็ว นมแอนลินตัวไหนครับเอาให้แม่ก่อนครับคนหล่อตัวไหนนมแอนลินตัวไหน ลุกขึ้นลุกขึ้นตัวไหนครับตัวไหน นมแอนลินตัวไหนเออเก่งมากๆเลยครับคนหล่อ ครับเรื่องของแม่หน่อยนะครับฟังนะครับคนหล่ออันนี้คือสเปรย์ดับกลิ่นนะครับอันนี้คือโซดา อันนี้คือครีมอาบน้ำของชาโคอ่ะแม่อยากได้สเปรย์ดับกลิ่นตัวไหนทำดีๆนะคะคนหล่อ ไหนแม่อยากได้สเปรย์ดับกลิ่นตัวไหนครับ เร็วเอาสเปรย์ดับกลิ่นให้แม่ก่อนตัวไหนครับคนหล่อ ลุกขึ้นลุกขึ้นตัวไหนครับโอ้ตัวไหนครับ เก่งมากๆเลยครับคนหล่อ ชาโคครับ เลือกของแม่หน่อยนะครับ คนหล่อฟังนะ อันนี้คือมะละกอสุก นี่คือมะละกอสุกนะ อันนี้คือขนมปัง อันนี้คือกาแฟ อ้าว แม่อยากได้มะละกอสุกตัวไหน มะละกอ แม่อยากกินมะละกอตัวไหนครับ คนหล่อ มะละกอนะ ตัวไหนมะละกอ โอ้ เก่งมากเลยครับ คนหล่อ ชาโคครับ คนหล่อเลือกของแม่หน่อยนะครับ ชาโค นี่คือกีวีนะลูก อันนี้คือแตงแคนตาลูป อันนี้คือส้มเขียวหวาน อ้าว แม่จะกินกีวี เอากีวีให้แม่ก่อนตัวไหน เร็วๆ เอากีวี ทำดีๆ ทำดีๆ อย่าทำอย่างนั้น ตัวไหน กีวี ตัวไหนครับ เอากีวีนะ ตัวไหนกีวี เอาเร็วๆ ทำดีๆ ครับ ทำดีๆ ครับ ตัวไหน เออ เก่งมาก ของแม่หน่อยนะครับ ฟังนะครับ คนหล่อ อันนี้คือขนมปัง อันนี้คือเอ็นแก้ว นี่เอ็นแก้วนะ เอ็นแก้วของชาโค อันนี้คือหูวัวของชาโคนะครับ อ้าว แม่อยากได้เอ็นแก้วตัวไหน คนหล่อไม่ต้องมองเขา เอ็นแก้วตัวไหนครับ คนหล่อตัวไหนเอ็นแก้วนะ แม่อยากได้ โอ้ เก่งมากๆ เลยครับ ครับ เลือกของแม่หน่อยนะครับ อันนี้คือใบดอกทองอุไร ยอดดอกทองอุไร ฟังนะครับ อันนี้คือใบวาสนา อันนี้คือใบลีลาวดี อ้าว แม่อยากได้ดอกทองอุไร ใบทองอุไรตัวไหนครับ ตัวไหนครับ เออ กินโชว์เลยเหรอครับ เออ เก่งมากๆ เลยครับ เลือกของแม่หน่อยนะครับ คนหล่อฟังนะ อันนี้คือครีมกันแดด อันนี้คือดินสอเขียนคิ้ว อันนี้คือที่ปัดแก้มปัดขอบตา อ้าว แม่อยากได้ดินสอเขียนคิ้วตัวไหน สอเขียนคิ้ว สอเขียนคิ้ว โอ้ย เก่งมากเลยครับ คนหล่อ ของแม่หน่อยนะครับ ฟังนะครับ คนหล่อ อันนี้มันคือใบยอ นี่ใบยอ อันนี้คือใบคูณ นี่ใบคูณนะครับ นี่ใบคูณ อันนี้คือใบมะยม ฟัง แม่อยากได้ใบคูณตัวไหน เอาใบคูณให้แม่ก่อนตัวไหน ใบคูณ โอ้ เก่งมากๆ เลยครับ คนหล่อ นั่นเหรอใบคูณครับ คนหล่อครับ เลือกของให้แม่หน่อยนะครับ คนหล่อ อันนี้คือดอกชบา ฟังนะครับ อันนี้คือหอยทาก อันนี้คือมะม่วงสุก แต่แม่อยากได้หอยทากตัวไหนครับ ชาโครู้จักหอยทากไหมครับ ไหนหอยทาก เร็วๆ หอยทากตัวไหน ทำดีๆ ทำดีๆ คนหล่อ ไหนหอยทาก ทำดีๆ ครับ เอาหอยทากให้แม่หน่อย ไหน ไหนชาโครู้จักไหม ไหนหอยทากตัวไหนครับ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกก่อน ลุกก่อน ไหนหอยทาก เออ ตัวไหนครับ ตัวนี้เหรอ เออ เก่งมากๆ เลยครับ คนหล่อ ครับ เลือกของให้แม่หน่อยนะครับ คนหล่อ อันนี้คือดอกแคนานะครับ คนหล่อ นี่ดอกแคนา ฟังนะครับ อันนี้คือดอกชบา อันนี้คือดอกเข็ม นี่ดอกเข็ม อ้าว แม่อยากได้ดอกเข็มตัวไหน เอาดอกเข็มให้แม่ก่อนไหน ตัวไหน ดอกเข็ม ฟังนะ ฟังดีๆ ดอกเข็ม ทำดีๆ ครับ โอ้ เก่งมากๆ เลยครับ